อ้าวแล้วครับ เอ้ย อ้าวแล้วก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ เรามาอยู่กับ ช่อง Pang Ping อีกแล้วนะครับผมอ่าฮะเปิดเทอมก็ได้งง งง เอ้ย เปิดเทอมแล้วทำไมมานั่งเล่นเกมอยู่ แน่นอนว่าผมอ่ะบอกเลยว่าผมยังไม่เปิด อ่าบอกเฮ้ยคนอื่นเขาเปิดแล้วอ่ะทำไมตัวเองยังไม่เปิดอ่ะแม่งโคตรโกงกันนะใช่จริงๆแล้วผมเปิดวันที่สิบหก เดือนเมษาก็คือเดือนนี้แหละเมเมษาใช่ไหมคือคุยปกติไม่ได้ต้องอ้าปากกว้างๆสา ร้านค้าก็จะมีเป็นมีด มีดแบบ รีเวอร์อะไรเงี้ยแต่ก่อนอื่นเรามาคุยกันก่อน ควรไปตัดผมนะคือผมมันยาวแล้วอ่ะมันก็ต้องไปตัดเพราะว่า มันจะเปิดเทอมแล้วมึงก็ต้องไปตัดผมเข้าใจเปล่านี่เห็นว่าอะไรแปลกใหม่เห็นปะนี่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 คือหูฟังตัวเก่าตั้งแต่สมัยผมทำ YouTube ช่วงแรกๆเลยเนี่ยหูฟังตัวเนี้ยแล้วก็ จริงพี่คุณคุณดูก็จะถามว่า เฮ้ยพี่ทำไมมีหูฟังตึ๊ดตึ๊ดพูดไม่ได้เดี๋ยวมันเขาไม่ได้โฆษณาทำไมพี่ไม่ใช่หูฟังตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี้อ่ะมันแพงนะมันดีนะรอเคลมก่อนคือมันมีปัญหาหูฟังตอนนั้นอ่ะมันมีปัญหาก็เลยเออเดี๋ยวเอาไปเคลมก่อนซึ่งมันก็วางอยู่ตรงนี้ นี่ให้ให้ให้ดูแค่นี้พอให้ดูแค่นี้พอนี่ให้ดูแค่นี้พอ เดี๋ยวก็รู้ ก็นะไมค์ตัวนี้นะเนี่ย รูปๆกันเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เชื่อ เออไมค์ไมค์ตัวนี้นะไมค์ตัวนี้เอาไปเราเสียเวลามาเยอะแล้วไม่ได้วอร์มกดกดไปเลยจริงๆตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มเอ้ยสองทุ่มสี่สิบหก ผมว่าจะนอนสามทุ่มกว่าๆ เพราะว่าร่างกายเนี่ยจะซ่อมแซมส่วนที่เจ็บปวด ตั้งแต่หลังสี่ทุ่มขึ้นไปถ้าเรานอนสามทุ่มมันจะซ่อมแซมร่างกายและกล้ามเนื้อเราทำให้เราเนี่ยนอนพอ
Match found.
จริงๆแล้วคนที่นอนดึกนะฮะก็ต้องควรไปนอนไว้ได้เลยนะครับเพราะมันจะเปิดเทอมแล้วมันเปิดแล้วแหละ และอย่างคือแม่งได้ด่านดีด้วย <laughs> ตัวนี้ดีไหมเฮ้ยตัวนี้มันจะ แชมเบอร์ กูขอได้ปะ ถือว่ากูขอ
Stand in my way. I dare you.
เงาไปเลยแชมเบอร์เออเงาไปเลยกูให้ของขวัญวันเกิดช่วงนี้ผมจะเออผมมีภารกิจนะทุกคนเนี่ยผมบอกคลิปนี้เลยจริงว่าจะบอกคลิปหน้าแต่ว่าเราจะรอบอกคลิปหน้าทำไมในเมื่อเราสามารถบอกตอนนี้ได้ก็คือ ผมจะมาลง Valorant เล่นแบบ มันจะเรียกว่าจริงจังป่าวะถ้าจริงจังจริงๆผมจะ stream แล้วก็เล่นยาวๆแบบโหดตึงๆเลยแต่ว่าเกลียดผมกลัว stream แล้วไม่มีคนดูไงขนาดคลิปแม่งกูลงกูยังกลัวเลยไม่จะมีคนดูเปล่าวะก็เป็นว่า นั่นแหละ เดี๋ยวผมทำเป็นคลิปนะ แล้วก็ลงไปเรื่อยๆ เกมตาตาสองตาอะไรเงี้ย แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆ คือผมมีแผนว่าจะตอนแรกนะ ความคิดแรกที่เข้ามาในหัวเราก็คือจะทำแบบว่าเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะขึ้น rank rank สีม่วง rank สีม่วงหมายถึง rank อะไรก็คือ rank มันเรียกว่า rank ไหนว่า Diamond ไหมไอไอตัว P อ่ะตัว P rank ม่วงๆอ่ะเออผมก็ลืมชื่อมัน rank อะไรก็ไม่รู้ ก็จะเล่นถึง rank นั้นแล้วก็เลิกเล่นไปเล่น พับ จี ยาวๆเลยนะแล้วก็อาจจะแวะมา Valorant นิดนึงนิดนึงคือผมอยากไปเป็นนักแข่ง พับ จี เออผมผมพูดตรงๆเพราะว่าเกมมัน จีมันค่อนข้างที่จะตึงมืออยู่เหมือนกันแล้วผมก็อยากเล่นตั้งแต่เด็กแล้วด้วยผมสมัยผมดูช่อง X-Cross นะแล้วพอผมมีคอมแล้วเออทำไมกูไม่เล่น พับ จี คุ้มไปเลยวะผมก็เลยว่าเออเรามา Valorant แล้วก็เล่น Valorant แบบเอาให้มันตรงๆสักอย่างก็เดี๋ยวเล่น Valorant ไปถึงแบบว่า rank ม่วงหรือไม่ก็ rank ฟ้าเอาให้มันไปจากโกอ่ะแค่นั้นแหละคือไปจากโกปุ๊บนี่กูพอเลย เพื่อนเดี๋ยวกู ไปเพื่อน ไป เฮ้ยมันตายไป
One enemy remaining.
ผมแม่งก็ทิบตาชิบหายเอามาดิเพื่อน โชว์โหดโชว์โหดโอ้โห
Last player standing.
กูละตึ๊บเลย สวย ตำแหน่งกูไม่เหมาะกับการถือ spike หรือเหมาะวะ
Reload.
ตำแหน่งผมควรถือ spike ปะควรดิ เพราะว่า engineer มันจะกันหลังใช่ไหม แต่เขาบอกว่าเออคือกูเป็นคนวางเพราะกูสมมติอู้ skin ใหม่ <gasps> skin บ้าก็คือมันเป็นตัวที่แบบ ต้องคอย support เพื่อนอะไรเงี้ย คอย support เพื่อนอะไรประมาณนี้เข้าใจปะแล้วก็ยิงอย่างเงี้ย แล้วก็เข้ามา plant อย่างเงี้ยมันจะมันจะไปยากตรงไหนอะตัวผมอะ เออตัว ละครสายเนี่ยมันเล่นชิวๆอยู่แล้ว
One enemy remaining.
เนี่ยมันเนี่ยมันก็เล่นชิวๆแล้วให้เพื่อนจัดการมันเล่นง่ายง่ายว่าอะไรคอยใช้
Flawless.
skill ใส่เพื่อนแล้วเพื่อนก็ช่วยต้องคอย คือต้องคอย คอยใช้ skill ใส่เพื่อน และให้เพื่อนจัดการ เออกูพูดอะไรเนี่ย ไม่ต้องแฟดละ ไอโซบุกไป กูกูกำแพงตรงนี้ก่อนเลยกูแฟดก่อนเลยแฟดแล้วเพื่อนแฟดแล้วแฟดแล้วอ่ะกูกูระเบิดตรงนี้ก่อนกูระเบิด รอยิง รอแฟดสาม หัวกูเพื่อน สวย
One enemy remaining.
สวยเพื่อนแม่งโหดจัดเลย
There's dirt.
โอ้โห
ยืมกี่ร้อย I can feel their
สองร้อยปอเอาปอให้สองร้อยเออปอขอปอร้อยหนึ่งดีกว่าอะ
ทำไมอะ
ค่านี่เลี้ยงเปา พอปอขอร้อยหนึ่งพอข้างหน้ากูเลยเนี่ย มันอยู่ข้างหน้ากูเลยเนี่ย
Last player standing.
โอ้ my god เพื่อนแม่งโหดจัดเลย
Dropping smoke.
ยิง
One enemy remaining.
ซ้าย
That's three.
ตรงตรง เพื่อนปิงเท่าไหร่วะเพื่อน เออลืมบอกเลยนะก็คือผมเล่นจอ เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์นะทุกคน เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์มันจะขึ้นแรงสูงๆได้ไหมเนี่ย คลิปนี้ช่องนี้จะเป็นคนพิสูจน์ให้ทุกคนเองว่ามันจะสามารถพิสูจน์ได้เปล่า
Blinding!
Cutting their vision.
Blasting! Forever!
เอาเลยเพื่อน
Spike planted. Out of charges. Flash out!
เอาดิ เอาดิ
Worthless.
สองตัวเลย
Last two garage. One four five Phoenix.
Joke's over! You're dead!
One enemy remaining.
Three out! Ult's ready. Quit your tiptoeing. They're all dead.
โอ้ my god ไปเพื่อนลุย
Show me a target. Breaking them.
Dropping smokes.
No distraction.
สวย โอ้ย
A.
Clearing out! Got the spike.
ถอยเพื่อนถอยถอยถอยดีกว่าไปไปไปวิ่งวิ่งวิ่ง
Spike planted.
ระวังแฟง
Right there.
กูว่าตรงนี้มีแน่ๆ <laughs> หวัดเสียวละ
Forever! Right there.
เกือบตาย จริงๆครับผมเกมนี้ผมกะว่าจะไม่เติมนะ คือแบบเป็นผู้เล่น Valorant แบบแบบนัก cast เกม Valorant คนแรกที่เล่น Valorant แบบแรงสูง แต่ไม่มี skin เออคือผมเห็นแบบพวก player Valorant แบบโอ้โหเล่นมี skin แบบเวอร์วังอลังการเสียตังเกมฟรีเงี้ยเราอยากแตกต่างโดยการไม่เติมแม่งเลย แล้วก็เล่นแบบให้เหมือนคนปกติที่เขามี skin เขาเล่นกันอะให้เขารู้ไปเลยว่าเกมอ่ะไม่จำเป็นต้องเติมครับทุกคนจริงๆแล้วอ่ะนะคุณเอาตังค์ไปทำอย่างอื่นดีกว่าคุณจะเติมทำไมเกมอ่ะ skin ไม่ได้บวกอัตราการยิงสองนะเออทุกอย่างเรื่องที่ฝีมือและความรู้สึก
Forever! Prepare for hellfire!
Not so bad.
Planted.
Blinding!
Enemy spotted A. Still in sight.
One enemy remaining.
โห โคตรนิ่มเลยอะ กินนิ่มเพราะเพื่อนโหดนะเนี่ยเพื่อนแบกเราคอยช่วยเพื่อนมันจะไปยากอะไรผมบอกแล้วตัวแบบเนี้ยเล่นง่ายเออ คอยช่วยช่วยเพื่อนหามุมง่ายๆคือหามุมหาจังหวะยิงเอาเองแล้วก็หามุมแฟดที่ช่วยเพื่อนมันโดนแต่เพื่อนไม่โดนเงี้ยแค่นี้ก็พอแต่ถ้าเพื่อนแม่งหันมาโดนเองอ่ะแล้วตรงนั้นแม่งแม่งแบบไม่มีมุมให้แฟดยิงก็ไม่ต้องแฟด นะเพราะถ้าแฟดช่วยไปเพื่อนแม่งโดนแต่ถ้าเพื่อนแม่งเก่งอ่ะเรารู้ว่าเพื่อนแม่งมีความสามารถแบบหลบแฟดได้ก็ ใส่ๆไปแค่นั้นแหละ
Spike planted.
Last player stand. Player standing.
เฮ้ยเม็ดเดียวเลยอ่ะ
One enemy remaining.
Got three.
Clutch.
I have a reputation. Flash out!
Cutting their vision.
อ๋อเพื่อนมันรอจังหวะผมแฟดโอเค แล้วเพื่อนพอผมผมแฟดปุ๊บเพื่อนมันก็จะเข้าโอ๊ยเป็นงานว่ะ ทีเป็นงานจัดเลย
Clearing out!
Planted.
Joke's over! You're dead!
One enemy remaining.
Last in garage Phoenix.
Last player standing.
อ้าว โดดมาทำไมอ่ะ
Refreshing.
เย้เพื่อนแม่งเป็นงานโคตรชอบรักเราต้องใช้อันติแล้วว่ะทุกคนมาล้าลาวแล้วกูดองอันติ อย่างแรก
Trevor!
เฮ้ย
Last player standing.
เราต้องใช้อันติแล้วว่ะทุกคน
เยอะ
Concussing! Clearing out! Flash out! I Blinding!
ตรงนี้เดี๋ยววะ
Spike down A.
ให้เพื่อนเอาคิวไป
Right there.
One enemy remaining.
Show me a target.
กูไม่พีหรอกโผล่มาก็ยิง โอ้โหเชี่ยคมกว่ากูอีก
Trevor! Reloading.
เฮ้ยน้องนี่พี่เดินยิง
For enemy. No match.
ไม่เซฟหรอกสู้สุดตัวไปเลย
One enemy remaining.
อ่ะหนีหนีหนีให้หน่อยหนีให้หน่อยเออนั่นแหละ
Spike planted.
Flash out! Blinding! Clearing
Last player standing.
เอามันไป ไม่พี เฮ้ย เฮียกูยิงมันตายได้ยังไง
You will not kill my ally.
Flash out!
Last player standing.
There.
สวยจัด มันรู้แล้วว่าเรามาทางเนี้ย
Cutting their vision.
โอ้โห
Still in sight.
แอบหมดอะมึงแอบกันหมดอะ
Don't rush me.
Clearing out! Concussing! No distraction. Blinding!
One enemy remaining. Defenders win.
วูบวกสิบสี่เฮ้ยจะขึ้นโกสองแล้ว จะขึ้นโกสองแล้วได้ dog tag ใหม่เรา kill ไปกี่ตัวเมื่อกี้เนี่ย kill ไปสิบสองตัวสิบสองสิบสองเจ็ดเออจริงๆอะจริงๆมันมีช็อตหนึ่งที่ผมตัดทิ้งไปเนี่ยเพราะว่าผมโดนด่าเออแบบในในแฟตโซชิตเบอร์นะฮะจริงๆแล้ว ผมจะบอกไว้ก่อนตรงนั้นผมตัดออกผมรู้สึกไม่ดีอย่างมากตังหยิดอ่ะเออมันก็สำหรับนี้ใครชอบไปเลยกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับผมเจอกันครับผมบ๊ายบายครับ see you มาดูรับชม